ยังไงบ้างตื่นเต้นมากแค่ไหนกับงาน
ครับ
ฮะ
มีที่จะเกิดขึ้น
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับเพราะว่า <laughs> ตอนตอนซ้อมเราซ้อมกันเอ่อสองคนสามคนอ่ะอย่างมากก็สี่คนมีพี่ก้ามายืนดูอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ว่าเมื่อกี้มากันเต็มห้องเลย
อืม
ก็แอบแอบตื่นเต้นนิดๆฮะแต่ว่า
อุ้ยไม่นิดมั้งเราอ่ะ สั่น
<laughs> นั่นแหละ ก็ถือว่าเหมือนซ้อมไว้เพราะว่างานมิตร
อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็
ครับผม
อันนี้เหมือนเป็น test test ไว้ก่อน
ออเดอร์ออเดิร์ฟออเดิร์ฟไม่ใช่ออเดอร์
อ่าเป็นออเดอร์ออเดอร์เฉยจะสั่งอะไรอะหิวเหรอ
แม่ เออหิวเลยช่วงนี้โอ้ท้องร้องเลยครับ
จริงๆเราทั้งสองเราทั้งสองคนมีพื้นฐานการเต้นการร้องป่ะ
อ่าถ้าถ้าการร้องพอมีครับใช่แต่ว่าถ้าถ้าเต้นเนี่ย
ครับ การเต้นล่ะ
ได้แค่ได้แค่ ได้แค่เต้นสอยดาวอะครับ อันนั้นน่ะได้ดึงดาวนั่นแหละครับ
ดึงดาวอะนะ
ดึงดาวดึงดาว
เออ
เป็นเด็กดีไงสอยดาว
เออสวยอ่ะ
<laughs>
อ่ะแล้วอย่างเราอ่ะ
ครับผม เออถ้าให้เต็มล้าน
เอาสิบพอ
เฮ้ยเอาล้านเลยเหรอ
อ๋อ
ขี้เกียจ
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่พอเอาสิบพอลูก
เยอะเยอะไปอะฮะ เต็มสิบเหรอครับ
เออ
skill ก่อนหน้านะเต็มสิบแต่น่าจะให้ตัวเองประมาณศูนย์จุดห้าแล้วกันครับ
คือ skill ก่อนที่จะมารู้จักการเต้นนะครับ
ใช่ไม่อ่าใช่ก่อนที่จะมามีงานมีตศูนย์จุดห้าครับเพราะว่า
อ่า ทำไมให้น้อยจังเลยอ่ะ
โอ้ยเราเคยเต้นล่าสุดก็คือตอนป .หก ครับผม
โอ้โห
ใช่อันนี้คือเรื่องจริง
กิจกรรมหน้าโรงเรียนกิจกรรมหน้าโรง
ใช่กิจกรรมที่เขาเต้นเต้นกันแต่ก็นั่งเต้นอันนั้นคือครั้งล่าสุดของไตที่เต้นแบบว่าโชว์คนอื่น
อ่าอ่า อ่าอ่า
ซึ่งห่างห่างเหินจากการเต้นมานานมากก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะลืมไปหมดแล้วครับท่าตรงท่าเต้นก็ต้องมาเริ่มใหม่กันตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
อ่าใช่
ครับ
อ่าแล้วพอวันนี้ได้เต้นเราให้เท่าไหร่จากศูนย์จุดห้าเป็นห้าจุดศูนย์
หนึ่งอ๋อ ไม่ใช่
<laughs>
สิบแต่ให้สิบ
สิบ
สิบสิบสำหรับการพัฒนาไง
อ่าแล้วถ้า
เต็มสิบ
เต็มสิบสิ
เต็มสิบอ่ะ
อ่าอ่าแล้วเราให้เขาเท่าไหร่ถ้าเราเป็นเราให้เขาดูจากการเต้นเขาแล้ว
เต็มสิบเต็มสิบ
อ่า
ให้น้อยกว่าสิบไม่ได้แล้วนะ
ให้
อ่า
ให้น้อยเดี๋ยวให้ให้น้อยให้
มันก็มีแค่สิบเองมันจะน้อยได้ไง
อ๋อ
น้อยเดี๋ยวเขาน้อยใจ ให้สิบดิเขามั่นใจสิบก็ให้เขาสิบครับ
เออ อ่ะแล้วจ่ายให้เอ็มโอเท่าไหร่
อ้าวดีๆนะให้ดีนะ <laughs> เมื่อกี้ให้ไปดีแล้วนะ
สองอ๋อยอยอยอ
ไอ้เอ้ย
ยอยอสิบอยู่แล้วโอเขาก็มั่นใจคือเขามีพื้นฐานอยู่แล้วไงโออ่ะใช่ไหม
อ่า อวยเนี่ยฮะอวยกันไปอวยกันมา
จริงแต่แต่จริงไม่ได้อวยเลยใคร
นอกจากร้องเต้นมันมีความพิเศษอะไรอีกใน ใน fan meet อันนี้
<laughs> อ่ามี
เยอะมาก
มีก็มีเกรสที่ ก็พิเศษแล้วฮะแค่เกรสของเรา
ครับ ก็คือ ก็หลังจากการเรื่องร้องการเต้นพวกเราจะมีการแสดงครับผม
อืม อืม
ซึ่งพวกเราก็ขุด skill การแสดงที่เคยแสดงมาทั้งหมด
อ่าใช่ครับ
มา รวมอยู่ในงาน meet ยิ่งใหญ่ไหมครับ
ใช่
สิบสี่กว่า อี พี เนี่ยนะ
อืมมาหมด
เอามากกว่าสิบ
เออ
อืม
สี่อีกจะบอกให้
เฮ้ย spoil เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ อ่า อ่าประมาณชั่วโมงครึ่งเอ้
เดือนหนึ่งครับมัน
ยเดือน
แต่
อ๋อ
หนึ่งอะไร
พี่ซีก็เอาไปยี่สิบนาทีแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เออประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
เออจริงๆพอมันเปลี่ยนสถานที่สเกลมันเปลี่ยนไปมันจะต้องมองกันใหม่ไหมว่าต้องทำแค่ไหนอะไรยังไงมา
ครับประมาณนั้น อ๋อทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยครับสเกลก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนเดิมไม่เหมือนงานมีตทั่วไปแน่ๆครับ
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่า ก็เขาเขาให้ลดสเกลมาเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
อ่า
แต่เรื่องเรื่องการโชว์ของเราก็ยังเหมือนเดิมครับจัดเต็มเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมใช่ครับ
อืมแล้วตื่นเต้นไหมเพราะมันจะมีออนไลน์เพิ่มขึ้นมาด้วย
อ่า
อืมตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะว่าการที่เราเปิดออนไลน์ก็จะมีแฟนๆ international มากมายที่เข้ามาดูพวกเราก็
อ่าใช่ใช่
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอพวกเขาเพราะว่าตั้งแต่พวกเราก้าวเข้ามาสู่วงการก็คือมีโควิด
อืม โควิดแล้วก็ไม่ได้ไปไหน
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้เจอแฟนคลับต่างชาติเลยครับเราก็เลยตื่นเต้นมาก
ใช่ใช่ใช่
ดูเหมือนเราเสียใจเนี่ยก้าวก้าวเข้าสู่วงการปุ๊บติดโควิดเลย
เรา ใช่ <laughs> ถามเลย
เออล้มพึ่งเลย
ใช่
แต่พวกเราก็
ใช่
skill ภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วครับใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วพูดได้นิดหน่อย
สี พูดพูดอังกฤษได้ไหม
พูดได้
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
มะม่วงเอ้ย mango <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยอื มเอาแค่นี้กันเอาแค่นี้พอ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 เขินละเขินโอเค
อย่างอย่างอย่างตอนแรกมันสเกลตั้งกี่กี่กี่ร้อยคนที่ขายบัตรมาตอนแรก
เอ่อประมาณสาม
สามสามร้อยกว่า
สามร้อย ครับผม
แล้วเหมือนเหมือนเหมือนที่เอ็มเธียเตอร์มันมันมากกว่านั้นเนาะ
ใช่เพราะว่าเห็นเขาประกาศมาว่า
เขากำจัดเอ้ยไม่ใช่กำจัด
จำ
ไม่ใช่
จำกัด
<laughs> จำกัด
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 <laughs> จำกัด
จำกัดจำกัด
แค่แค่สามร้อยใช่ไหมแบบว่า
ห้ามเกินสามร้อย
อ่าใช่
ใช่ห้ามเกินใช่ครับเราก็เลยต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยต้องลด
ต้องต้องลดต้องย้ายมา
อุ้ยอย่างนี้บัตรจะต้องเป็นที่ต้องการมากขึ้นดิเพราะว่าต้องรีบจองกัน
อ่าใช่ครับ
ก็ วี ไอ พี หมดแล้วฮะ
หมดอ่าใช่ตอนนี้ วี ไอ พีหมดไปแล้ว
ใช่ก็เหลืออยู่เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ต้องรีบจับจองเลยนะฮะเดี๋ยว่ไม่ทันนะครับผม
ใช ราคาราคาอื่นยังมีครับ
ใช
อืมอ่ะแต่ถ้ามันมันล้นจริงๆต้องมีสองรอบนะหรือว่าไง
่
อ่าก็
เราไหวไหมถามใจจริงเราอะ
ถ้าล้นเหรอ ไหวไหวฮะอยากทำให้แฟนคลับอยู่แล้ว
ถามคนอื่นถามข้างๆ
อ๋อ
ถามถามด้วย
ข้างๆดูเหมือนไม่ไหวแล้วอะ
ไหว
ไหมสิก็ถ้า
ข้างๆดูว่า
ไหวไหว
แฟนๆเรียกร้อง
เออ
เราก็พร้อมตอบสนองอยู่แล้วครับผม
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
เออ
มาแน่ครับแต่ว่า
ใช่ฮะทำเพื่อ
มาแน่
ใช่
มาครบ
<laughs>
มาครบมาชัวร์มาทุกอย่างมาหมดเลยครับ
เออ
ใช่ถ้าแฟนคลับต้องการก็ก็ต้องสนองให้อยู่แล้วครับ
ครับ ใช่
เชิญชวนแฟนคลับดิ
อืม
เราจะขายของแล้วต้องเต็มที่เรามีอะไรขายบ้างเนี่ย
โอ้โหมาเลยของขายนี่
เสื้อ
อ่ะขายก่อนเลย
อย่างแรกเลยเสื้อเป็นเสื้อที่เขาคนนี้เอ้ยไม่อ่าหลัง
อ่าหันหลังหันหลังก่อน นี่
นี่ข้างหลังจะเขียนว่าชื่องานนะครับเป็นแฮชแท็กโอว่าดีเอ้ย
แต่ว่าดีอ๋อโทษทีโทษที
โอว่าดีไต๋ก็โอเคครับ
อ่า
เนาะข้างหน้านี่
ครับ อ่า
ใครออกแบบนี่
ยืดเลยยืดเลย
คนเก่งคนเก่งคนนี้คนเก่ง
inspiration มาจาก
เอ่ออันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอีโมจิประจำตัวของพวกเราครับของโอจะเป็นสิงโตแต่จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ
อ่า ใช่ฮะ ตัวสิงโตใช่ ใช่
อ่า
แล้วก็ที่เห็นชุดขาวดำก็จะเป็นชุดที่ทุกคน
เราเคย
จำโอไตได้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นชุดแรกที่ทุกคนจะจำโอไตได้แบบเห็นได้ชัดว่าอ๋อนี่คือโอไต
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
มันมาจากชุดอะไรหรอ
มันมาจากงานเอ่อหนังหน้าโรงของพี่เจมส์ใช่ครับ
หนังหน้าโรงครับ ใช่เพราะว่าพวกเราใส่ชุด
มันเป็นธีม carnival เนาะ
เขาเรียกว่าอะไร เราทาเราย้อมสีผม
ใช่แล้วที่ผมเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งแล้วก็ลายจุดขาวดำอะไรเงี้ย
เป็นครึ่งหนึ่งสีขาวสีดำ ใช่ทุกคนก็เลยจำพวกเราได้เราก็เลยแต่ก็เลยคิดว่าอ๋องั้นก็ต้องแสดงความเป็นตัวตนของเรา
ใช่ อ่าใช่
ที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นชุดนี้แล้วก็ใส่ไปด้วยอีโมจิของของเราครับสองตัว
อืม เพิ่มความน่ารัก
แสดงว่าไต่ก็มี skill ในศิลปะ
ใช่ อ๋อ นิดหน่อยฮะนี่นิดหน่อยอันนี้นิดหน่อย
เอ้ย
อืมไอ้นิดหน่อยไม่เท่าไหร่แต่ยืดซะสูงขนาดเนี้ยพี่ว่าเออ
อ๋อหยอกหยอกหยอก
หมั่นไส้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหม
หมั่นไส้เหมือนกันเนาะ
เออดูยืดแบบเออ
หยอกหยอกหยอกแหม